สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์เด็คลิส คราวนี้จะเป็น อควาฟอร์ซ สาย Maelstrom นะครับ ซึ่งจะเป็น Budget Deck ที่จัดโดยใช้ของจากชุด Character Deck 2 กล่องกับ GPT 13 4 กล่องนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆ เพราะผมจำไม่ได้ว่า Character Deck ของ Aqua Force นี่ของสาย Maelstrom อ่ะมันหมายเลขที่เท่าไหร่ เพราะว่าไทยมันออกเยอะมากออกมา 30 กว่ากล่องแล้ว <laughs> จำไม่ได้จริงๆ เพราะงั้น คุณผู้ชมลองไปหาข้อมูลจากทาง เว็บไซต์ของไทยแวนการ์ดหรือว่าลอง Google ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้จริงๆ จำได้แค่ว่าต้องใช้ของจากชุด GPT 13 ด้วยนั่นแหละ ซึ่งใน deck นี้นะครับตัว จะว่าไงดี ตัวเล่นหลักจะมี G Unit 2 ตัวนี้เลยก็คือ Disaster Maelstrom กับ Engulf Maelstrom นะครับ Disaster Maelstrom Text ของมันบอกว่า เมื่อโจมตีถ้า heart ชื่อ Maelstrom คุณสามารถหงายตัวเองตัวมันเองใน G Zone หงาย Disaster อีกใบใน G Zone search หาการ์ดหนึ่งใบที่ชื่อ Maelstrom แสดงและนำขึ้นมือ แล้วสับกอง ถ้าใน soul มี Maelstrom เลือก unit แถวหน้า 3 ใบพลังบวก 5,000 นะครับ อันนี้จะใช้เป็น stride แรกเพราะว่ามันใช้หาของได้ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันบอกว่าให้หา Maelstrom 1ใบขึ้นมือ นั่นหมายความว่ามันคือการหาตัวที่เราจะเอาไว้ใช้เพื่อเป็นตัวทิ้งไต turn หน้านั่นแหละ เพราะว่า Maelstrom ตอนนี้มันมีแต่เกรด3ตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวเล่นใบแรกที่สำคัญ แล้วก็ไอเทคข้างล่างนี่ เมื่อรวมกับ skill ฐานของ Maelstrom นะครับมาจะใช้งานได้ง่ายมาก ทำให้ stride แรก ไม่เพียงแค่เราจะได้หาของขึ้นมือเท่านั้น แต่เรายังบวกพลังแถวหน้าได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนพูดถึงตัว ฐาน Maelstrom นะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่ตัว Engulf Maelstrom นี้ก่อน Engulf Maelstrom บอกว่า Continue Wave 4 ในการต่อสู้ที่โจมตี ถ้าเป็น wave 4 คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่เกรดต่ำกว่าจำนวน Maelstrom ใน soul ลงมาการ์ดได้ ไม่ว่าจะจากมือหรือจาก G Zone อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าใน soul คุณมี เมลสตอม2ใบ ถ้าใน soul มี Maelstrom 2ใบ พูดย้ำอีกที คู่แข่งจะไม่สามารถ call เกรด0กับ1ลงมาการ์ดได้ ถ้าใน soul คุณมี Maelstrom 5ใบ คู่ต่อสู้ไม่สามารถ call การ์ดอะไรได้เลย รวมถึง G การ์ดด้วย นั่นเองเพราะ skill ไอตัวนี้มันบังคับไว้ นะครับ ส่วนอีกเทคนึง ถ้ามี Maelstrom หงายหน้าอยู่บน G Zone 2ใบหรือมากกว่า สามารถ หงาย G Zone 1ใบอยู่นี้บวก 5,000 บวกขี อ๋อ จ่ายคอร์สก่อนแล้วค่อยเช็คว่ามี Maelstrom หงาย2ใบหรือเปล่า ถ้ามีหงาย2ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 บวกขีนั่นเอง ซึ่งมันก็จะไป combo กับไอ้ skill แรกของมันทำให้ การตีของมันนอกจากจะไม่แค่ห้ามการ์ดอย่างเดียวยังบวกพลังบวก cri ด้วยทำให้มันกลายเป็นอะไรที่การ์ดลำบากมากๆนั่นเอง คือตัวนี้ Engulf เนี่ยจะเก่งจริงเมื่อเราสามารถห้าม PG ฝ่ายตรงข้ามได้ นั่นเองก็คือมี Maelstrom อย่างน้อยสัก2ใบใน soul มันก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาใช้ PG การ์ดก็ไม่ได้ใช้เกรดศูนย์การ์ดก็ไม่ได้แค่นี้ก็จะทำให้ shield ของเขาหายไปเป็นจำนวนมากแล้ว ที่ เพราะฉะนั้นทางรอดของเขา ก็คือต้องปา G การ์ดร่วมกับการปาพวกเกรด2อะไรนี้ลงมาช่วยการ์ดเพิ่มนะครับยกเว้นจะเป็นไดเมน สายหุ่นต่างมิติที่เกรด3มันบวก shield หมื่นได้อย่างนี้แต่ว่ามันก็มีแค่ deck เดียวที่จะช่วยให้สู้ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละเพราะงั้นไม่ต้องกังวลมากก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดจะเล่นตัว Engulf เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้แค่ ให้กะแค่ประมาณเอา Maelstrom 2ใบเข้า soul ได้ก็พอแค่พอให้เขาใช้เกรด1การ์ดเกรด1กับเกรด0การ์ดไม่ได้ก็พอนะครับไม่ต้องแบบพยายามถึง 5ใบก็ได้เพราะว่าไอ้นั้นมันในกรณีที่เกมมันยื้อแล้วเรายังรอดไปจนถึงตอนนั้นได้ซะมากกว่าซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะงั้น มันจะพยายามมากไปหน่อย <laughs> นั่นแหละ เพราะงั้นผมก็แนะนำว่า เล็งแค่สัก2ใบ เป็นพื้นฐานก็พอนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วจะเอา Maelstrom เข้า soul ได้ยังไงซึ่งอันนี้มันจะใช้จากเทคฐานของตัว Lord Maelstrom ซึ่งเป็นฐาน stride นะครับตัวนี้ Lord Maelstrom skill บอกว่าเมื่อ G Unit ชื่อ Maelstrom stride ทับสามารถจ่าย counter blast 1เก็บ drop 1ใบยัดเข้า soul เลือกพายุสีน้ำเงินจากมือ1ใบ call ลงช่อง rear guard และจนจบ turn unit นั้นจะได้ text เมื่อจบ battle ที่ตี stand ใช้งานได้ turn ละครั้ง นะครับ นี่คุณจะเห็นได้ว่ามันตัวเนี้ย มันเก็บ Maelstrom อีกใบเข้า soul ได้ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคุณทิ้ง stride ด้วย Maelstrom อีกใบหนึ่ง อย่างนี้ ทิ้งไต เอา G Unit stride ทับอย่างนี้ใช้ text ของ Lord Maelstrom counter blast 1เอา drop 1ใบเข้า soul ซึ่งเราก็จะเอาไอ้ Maelstrom ที่เพิ่งจะทิ้งเข้า soul อย่างนี้ ทีนี้คุณก็จะมี Maelstrom อีกใบใน soul เห็นไหมครับมันก็จะทำให้ skill ของ Disaster ใช้งานได้ ไอ้ที่บอกว่าบวกพลัง 5,000 นั่นเองหรือใช้ text ของ Engulf ได้ถ้าเกิดเรามีสัก2ใบใน soul คือถ้าเกิดเรามีใบหนึ่งอย่างนี้เขาก็ห้ามเกรดศูนย์การ์ดถ้ามี2ใบอย่างนี้ ห้าม1ห้าม0นั่นเอง เพราะงั้นตัวนี้จะเป็นตัวยืนหลักนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ เพื่อเก็บ Maelstrom เข้า soul ให้ text ของ IG Unit ทั้ง2ตัวของเราที่จะเป็นตัวปิดเนี่ยทำงานได้ นั่นเอง สำคัญมากๆนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาอีกเทคหนึ่งยังไม่ถึงปัญหาเดี๋ยวดูเทคนี้ก่อน G break 2เมื่อจบ turn คุณถ้าตี4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้สามารถจ่าย counter blast 1จั่ว1คู่แข่ง retire rear guard ตัวเอง1ใบ skill นี้จะเกิดตอนจบ turn ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นหลังจาก G Unit ของเราบินกลับ G Zone ไปแล้ว ถ้าแล้วค่อยเช็คว่าใน turn นี้เราตีครบ4ครั้งหรือมากกว่าไหมถ้าตีถึง4ครั้ง จ่าย counter blast 1ยิง1จั่ว1ได้ นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าจะเล่นตัวท่านหลอดให้คุ้มที่สุด เราจะต้องตี turn ละ4 wave ให้ได้ ซึ่งสำหรับเมลตอมเนี่ยจริงๆมันทำง่ายมากนะครับ นอกจากจะใช้ text ของ text stride ทับของตัวเมลตอมที่แจก text ให้ กับเพื่อนตีเสร็จแล้วลุกนะครับ ก็จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือรัดคันสวีเปอร์ตัวนี้ เทคบอกว่าเมื่อตี van ถ้า van ชื่อเมลตอมตี 11อ๋อเมื่อตีเลยนะครับ เมื่อตีถ้า van ชื่อเมลตอมตี 11 แล้วก็เมื่อจบ battle ที่ unit นี้ตี vanguard ถ้า van ชื่อเมลสตอมและตี wave แรก คุณสามารถสลับตัวมันกับ unit อีกใบที่อยู่แถวเดียวกันได้พูดผิดต้องเป็น rear guard ดังนั้น วิธีการเล่น มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ดีเดี๋ยวผมพูดถึงตัว support อื่นๆก่อนดีกว่า เราค่อยพูดถึง combo ทีเดียวนะครับ ซึ่งรัดคาสวีเปอร์มันจะสลับตำแหน่งกันอย่างนี้ กับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังมัน เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ให้คุ้มมันจะต้องใช้ ตัวที่ตีได้ถึง 11 12 เพื่อที่จะเรียกการ์ดจากมือฝ่ายตรงข้ามได้ เยอะๆนั่นเอง เพราะว่าตีปุ๊บ เพราะว่า van เดี๋ยวนี้มันยืน 11 ถูกไหมครับ ถ้าเกิดตี 11 อย่างนี้ก็จะขอ 5,000เอาก็สลับตัวขึ้นมาเป็นอย่างนี้ หรืออย่างนี้ เพื่อตี 12ขอการ์ดอีก 5,000 ได้อย่างนี้นะครับ เพราะงั้นก็เลยแนะนำ ตัวที่จะใช้ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ ที่จะเอามาต่อหลังกับลอสคาวก็จะเป็นเกโกเลียสนะครับ ถ้า van ชื่อพายุสีน้ำเงินตี 12 กับทีต้าบอกว่าถ้า van ชื่อเมลสตอมตี 9,000 แต่ถ้าตี wave 2 จะบวกเพิ่มอีก 3,000 เป็นตี 12 นะครับ นั่นก็คือสมมุติบอร์ดคุณประมาณนี้ละกัน เอารัดคาวตี wave 1 stride ด้วย wave 1สลับ wave 2ตี 12 wave 3ตี 12 wave 4อย่างนี้ จบ turn บินกับ G Zone ใช้งาน text ของท่านหลอดเมลตอมได้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นรัดคาสวีเปอร์จึงเป็นตัวเริ่ม combo ที่สำคัญมากๆนะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นตัวตีที่จะลงมาช่วยเสริม นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิด stride แรกคุณเป็น Disaster ลำดับการตีมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ คุณอาจจะไม่ใช้ตีต้าไว้ในตำแหน่งนี้ละ เพราะว่าตีต้ามันจะตีได้คุ้มเมื่อ ตี wave 2มันจะตี 12 ถ้าเกิดมันทำไม่ได้อะคุณก็ย้ายข้างไป นะครับ สมมุติบอร์ดคุณประมาณนี้ แล้วกัน อ่ะ มีตัวเริ่มอีกตัวด้วย เอารัดคาวตี สลับที่ เสร็จแล้วปุ๊บเอา Disaster ตีเลย เทคของ Disaster ทำงานครับ หา หงายตัวมันเองใน G Zone 1ใบ อย่างนี้ เสร็จแล้วคุณหาเมลตอม1ใบขึ้นมือ ถ้าในสมมุติใน soul คุณมี soul สมมุติใน soul คุณมีเมลตอมอีกใบอย่างนี้ แถวหน้าบวก 5,000 นี่บวก 5,000 นี่บวก 5,000 นี่บวก 5,000 อย่างนี้อ่ะเกโกเล็กก็จะตี 17 ส่วนนี่ 15 บวก 7 เป็น 22 นั่นเอง หรือถ้าเกิดคุณเป็นยืนด้วย N กับ step มันก็จะง่ายขึ้นมาก เอารัดคาวตี สลับตี 12 ตี 17 แล้วค่อยเอา van ตี อย่างนี้ ใช้เทคห้ามการ์ดของ N กับเมลตอมได้ เท่านี้เอง combo มีแค่นี้ เล่นกันแค่นี้เลย เพราะงั้นมันจึงเป็น deck ที่เล่นง่ายมาก แล้วไปเอาควาฟอร์แบบที่ผมชอบ ด้วย เพราะว่ามันไม่ต้องวางแผนเยอะนั่นแหละ เพราะว่า combo มันก็เล่นกันแค่นี้ เพราะงั้นตัวที่สำคัญที่สุดใน deck จะเป็นในบรรดาเกรด2จะเป็นดอสคาวนะครับ ส่วนตัวนี้เอดมอสเป็นตัวยืนหมื่นกับมี text main phase blast 1เก็บเมลตอมจาก drop 1ใบเข้า soul unit นี้พลังบวก 4,000 และตีจากแถวหลังได้จนจบ turn นะครับ จริงๆ คือใส่มาเพราะว่ามันยืนหมื่นนั่นแหละ เอาไว้กันแห่ช่วงต้นนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครไม่ชอบจะใส่เป็นสปีลอสก็ได้ แต่ว่าสปีลอสมันใช้ยากไปหน่อย <laughs> นั่นแหละ ก็เลยใส่เป็นตัวเอโรมอสมาแทนนะครับ ส่วนตัวเริ่มตัวนี้ใช้เป็นมาริออสนะครับ เมื่อ boost ถ้า van ตี เมื่อ boost ถ้า van ตี wave 3หรือมากกว่าแล้วตีฮิตเดี๋ยวกันนะอ่านใหม่ทีดิอ๋อ ถูกละ เมื่อ boost ถ้าตี hit vanguard และเป็น wave 3ใน turn นี้ คุณสามารถเปิด top กอง 5 ใบ หยิบเมลตอมจากที่เปิดเจอ 1 ใบขึ้นมือแล้วสับกองนะครับเอาไว้ช่วยหาของนั่นแหละ เพราะว่า deck นี้จำเป็นที่จะต้องทิ้งไตด้วยเมลสตอมเป็นหลักเพื่อที่จะใช้ text ของลอร์ดเมลสตอมต่อได้นั่นเองได้คุ้มๆ จะได้เป็นการแบบเก็บสะสม soul เอาไว้ก่อนที่จะใช้ N กับเมลสตอมลงมาตีปิด เพื่อที่จะใช้เทคห้ามการ์ดของ N กับอีกทีหนึ่งนั่นเองส่วนตัวรองนะครับ ก็จะใช้เป็นเมลตอมเหมือนเคย แต่ว่าก็ใช้เป็นเมลตอมเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เป็นตัว break ride ตัวนี้นะครับ break ride เมลตอมใส่มาว่าใช้ text wave 3นะครับ wave 3หรือมากกว่า เมื่อตี hit vanguard หาเมลตอมจากกอง1ใบแสดงนำขึ้นมือเอาสับกอง มันเอาไว้หาของเลยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณหลุดเกรด หลุดฐานพูดผิด หลุดฐานแล้วต้องมายืนเมลตอมตัวนี้อย่างน้อยถ้าเกิดคุณตี wave 3ได้1สลับ2แล้วก็ wave 3อย่างนี้ ถ้าตีที่คุณได้หาเมลตอมใบหนึ่งขึ้นมือทันที คุณก็หาท่านหลอดขึ้นมือมาก่อนเลย อันดับแรก เสร็จแล้วค่อยใช้เทคของมาริออสเปิด top 5ขึ้นมาถ้ามีเมลตอมเอาเมลตอมหนึ่งใบขึ้นมือ นั่นเองคุณก็จะหาเมลตอมได้ถึง2ใบในการตีฮิตครั้งเดียวแบบนี้ นั่นเองก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้แทน เพราะว่าหลักๆคือเอาไว้หาของส่วนไอ้ skill break ride เอาจริงๆอะไม่ได้ใช้ เพราะว่าปกติถ้าเกิดเล่น deck เนี้ยแล้วเราจะ break ride จริงๆอะมันจะ break ride อย่างนี้ แล้วคุณก็จะ stride ต่อเลย พอ stride ต่อเสร็จปุ๊บ คุณก็จะใช้ text break ride ไม่ได้ เพราะ text break ride มันต้องโยนให้ van แต่ van มันเปลี่ยนเป็นตัว G unit แล้วเพราะฉะนั้น text break ride ไม่เกิด ถึงได้บอกว่าหลักๆคือใส่มาเพราะว่าจะเอาไอ้ skill ล่างของมาไว้ตีหาของเท่านั้นเอง นะครับตามนี้ เอาละน่าจะอธิบายพวกตัวหลักๆไปหมดแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงสัดส่วนของการ์ดที่ใช้ใน deck กัน นะฮะเพราะว่าพูดถึง combo หมดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรละก็จะใช้ Lord Maelstrom 4ใบนะครับกับ Maelstrom Break Ride 4ใบเช่นกัน จริงๆมันมีตัว reverse แต่ตัว reverse ถ้าจะเล่นมันควรจะจัดแบบเล่นเน้นเล่น limit break มากกว่าไม่ควรจะมาจัด เป็น stride แบบนี้เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ใส่ แบบนี้แทนนะครับแล้วก็รัดคาน Sweeper 4ตัวนะครับสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นตัวตี wave แรกและเป็นตัวทำ combo นะครับเพราะงั้นก็จะใส่4ไว้ พีต้าใส่4เช่นกันเพราะเป็นตัวที่เอาไว้ต่อแถวกับรัสคาว เอาไว้สลับตัวขึ้นมาตี นะครับ ตี wave 2ตี12มันก็ขอกาดทีละ 5,000 5,000 ได้นั่นแหละแล้วก็เกียร์กเลส วางกระจัดกระจายไปหน่อยเพราะว่า <laughs> เอามาอธิบาย combo มันจะเป็นอย่างนี้แหละ อย่างนี้แล้วก็เอโดมอส4คุณจะเห็นได้ว่าผมใส่เอโดมอส4แทนที่จะเป็นเกกเลส4เพราะว่าผมอยากได้ตัวที่เอาไว้ยืนกันแห่ช่วงต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอโดมอสแค่3ก็เยอะแล้วไม่ได้กลัวการแห่ต้นเกมขนาดนั้นคุณจะเปลี่ยนเป็นเกกเลส4อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็จะมีตัวที่ต่อกับรัดคานได้ถึง เท่าไหร่ล่ะ11ตัว นั่นแหละเพราะว่านับตัวราคานอีกตัวหนึ่งตัวที่ซ้ำก็เอามาต่อหลังกับมันเพื่อตี11ได้เช่นกัน นะครับซึ่งจริงๆตัวไอ้3ตัวนี้สำคัญมาก นั่นแหละ แล้วก็เกรด1อีกตัวก็จะเป็นเฮอร์เมสนะครับ skill เหมือนเกโกเลียสแต่ตีหมื่น ถ้า van ชื่อพายุสีน้ำเงิน ก็เอาไว้เป็นตัวตีฉุกเฉินส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เป็นตัว boost แหละแต่บางทีแบบตัว boost หมดอย่างนี้ ตัวตีหมดอย่างนี้วิ่งขึ้นไปเป็นตัวตีก็ได้แทนไม่ต้อง boost นะครับหรือว่าเอาไปต่อหลังรัดคานเอารัดคานตีปุ๊บสลับเฮอร์เมสขึ้นมาเอาเฮอร์เมสตีข้าง ก็ว่าไปมุกนี้ก็ใช้กับเอโนมอสได้เช่นกัน นะครับส่วนของสามัญก็จะเป็นทิ้งไต้3กับ PG 4 PG ใช้เป็นโล่โฮเมลอสแทนนะครับส่วนทิ้งไต้ใส่แค่3เพราะว่า deck นี้มันจะหาเมลตอมขึ้นมือได้ค่อนข้างง่ายแล้วเมลตอมเกรด3 2ตัวนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้จำเป็นต้องใส่4แล้วก็เราไม่ได้มีความจำเป็นต้องทิ้งมือหาฐานด้วยแล้วก็มันไม่มีตัวหาฐานเมลตอมอยู่ละ นะครับเพราะก็ใส่แค่3พอให้เผื่อทิ้งไตได้แต่ว่าถ้าเกิดยังรู้สึกว่ามันเยอะไปคุณจะเปลี่ยนเป็นเฮอร์เมส4ไปเลยอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกัน นะครับเอาไว้เปลี่ยนมันเน้นเล่นแบบแห่ต้นเกมแทนอย่างนี้ส่วนโล่โฮเมลอสนะครับมันมีเทคโดดขึ้นมือได้แล้วก็เป็นของพายุสีน้ำเงินด้วย เทคบอก เมื่อจบ battle ที่ unit นี้ boost ถ้า van ชื่อพายุสีน้ำเงินและ boost wave 3หรือมากกว่าสามารถจ่าย soul blast 1 ถ้าจ่ายนำกลับขึ้นมือ นั่นแหละเอาไว้เป็นตัว boost ฉุกเฉิน นะครับ สำหรับ G Unit นะครับก็จะใส่เป็น N กับ4กับ Disaster 4 แน่นอนเพราะว่า 2 ตัวนี้จะ เป็นตัวหลักในการเล่นคือ stride deck เนี่ยมันใช้อยู่แค่นี้แหละจริงๆไม่ได้ใช้เยอะส่วน G Guard นะครับก็จะเป็น G Guard ของ Blue Wave ไปเพราะว่า ในชุด 13 มันมีให้แค่นี้เพราะงั้นก็ใช้แค่นี้เท่านั้นเอง ใน Character Deck เขาไม่ได้ให้เอาไว้นะครับส่วน trigger อันนี้ผมใส่เป็น4สีนะครับ เป็น heal เป็น cri เป็น stand เป็น cri พูดผิด heal draw stand cri นะครับ4อย่างซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชม อยากจะเล่นให้คุ้มอ่ะคุณเปลี่ยน heal เป็น heal หงาย dam ก็ได้แต่เพอเอิญผมชอบ heal ใบนี้เป็นการส่วนตัวแล้วมันอยู่ในชุดของกลุ่มพายุสีน้ำเงินด้วยก็เลยใส่มาเฉยๆคุณจะเปลี่ยนก็ได้ไม่ได้มีปัญหาหรอกส่วน stand ถ้าเกิดคุณ จริงๆ stand ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้เทคมันใส่มาเผื่อเช็ค stand เฉยๆเพราะว่า deck นี้เอา van ตี wave 4หรือไม่ก็ช่วงต้นจะลงไปแห่เยอะแล้วเอา van ตีตัวสุดท้ายเพราะงั้นก็มีโอกาสที่จะเช็คเจอ stand แล้วลุก rear ขึ้นมาตีซ้ำได้อีกครั้งแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า stand มันไม่ใช่ทางของคุณคุณก็เอา stand ออกแล้วคุณก็ใส่ cri เพิ่มก็ได้ซึ่งมันก็จะเป็น cri ของ Blue Wave นั่นแหละก็เอามายัดเพิ่มเอาได้เหมือนกันนะครับมันก็อยู่ในกล่องชุด13เหมือนกันนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ list ของ deck อควาฟอร์สาย Maelstrom นะครับก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้ ซึ่งด้วยความที่จัดแบบ budget deck มันก็จะราคาถูกหน่อยแล้วก็จริงๆต้องสารภาพกับคุณผู้ชมอีกอย่างคือจริงๆ deck เนี้ยเคยทำมาแล้ว ตอนที่ชุด13ออกเลยถ้าใครจำได้นะครับหน้าตามัน list มันอย่างนี้เป๊ะเลยแต่ผมแค่ไม่ได้จัด combo อะไรให้ดูนะครับทีแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วล่ะแต่ว่า ลองกลับไปเช็ค ตัว list อันเก่าดูแล้ว เจอว่าใส่เพลง background ดังเกินไปนั่นเรื่องหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้โชว์ combo นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็เลยคิดว่า ทำซ้ำใหม่ทีละกัน list มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมหรอก <laughs> อาจจะต่างบ้างนิดนึงตรงในเรื่องของพวก G card อะไรอย่างนี้เพราะว่าของเก่ามันจะหา G card ได้เยอะกว่าอันนี้เนื่องจากว่า G card มันมีน้อยก็ใส่ได้แค่นี้ก็ใส่ได้แค่นี้นะครับโอเค ก็ข้างหน้าจะเป็น list อะไรรอติดตามชมกันสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ